สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 มิถุนายน คุณได้ราชินีถือเหรียญกลับหัวส่วนเขาได้ 6 ถ้วยกลับหัวนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของการงานการเงินนะคะ เรื่องสุขภาพด้วย ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่พอใจคุณนะคะ ก็ใจเย็นๆก่อนเนาะ แฟนได้ 6 ถ้วยกลับหัว ต้องระมัดระวังเรื่องเก่าๆ ปัญหาเก่าๆ หรือว่าคนเก่าๆ จะกลับมาสร้างปัญหาให้กับเขาได้ในปัจจุบันนะคะ ก็ในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยแนะนำว่าอย่าคุยกันเรื่องความผิดเก่าๆนะคะ ของแต่ละฝ่ายละกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ามามีปัญหากับเรื่องเก่าๆอีกนะคะ มีไพ่ Worth Waiting for แล้วก็ Trust คุณสองคนน่ะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ยังซื่อสัตย์ต่อกันอยู่นะ ในเรื่องนี้ไว้ใจได้เลยนะคะ เรื่องความซื่อสัตย์ Worth Waiting for ก็คือถ้ายังไม่พร้อมในวันนี้นะคะ พลังงานไม่ค่อยดีแบบนี้ให้เวลากันและกันไปก่อน เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ คุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอนสำหรับคนโสดสนิทนะ อาจจะได้กลับมาพบเจอกับคนรักเก่าที่เคยเลิกรากันไปแล้วนะคะ จะตัดสินใจคบหากันแบบไหนนะคะ ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถามว่าเขามีความจริงใจไหม มีความจริงใจนะคะ